แฮร์สไตล์ by ปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมาดูงานแก้ค่ะ ทุกคนจะรู้เลยช่างทำผมจะรู้ดีว่าลูกค้าที่เคยลงสีแดงมา มันคืองานหินงานที่หนักหน่วงมากค่ะทุกคน เคสนี้น้องลงสีแดงจัดเลยนะคะมาแล้วก็พยายามปรับพื้นผมเอง พยายามแก้เองมาหลายรอบแล้วแต่ไม่สำเร็จค่ะ วันนี้น้องก็เลยมาให้เป้ช่วยแก้ให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราผสมสีสูตรนี้เลยนะคะ ใช้สีน้ำเงินเยอะนะคะ วันนี้เพราะว่าเราต้องการฆ่าแดงให้ตายค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ล้างผมลูกค้าเป่าหมาด 80% วันนี้เป้จะลงสีทับสีเดิมที่ติดแดงจัดๆไปเลยนะคะ เว้นโคนไว้ก่อนนะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ เว้นโคนไว้ก่อน วันนี้ใช้สีบรอนซ์สว่างนะคะ เข้ามาช่วย แล้วก็ใช้สีแม่สีน้ำเงินเข้ามาช่วย ถามว่าทำไมต้องใช้สีสว่างเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าพอเราใช้สีน้ำเงินในการที่ไปกดแดง แล้วเราไม่ใช้สีสว่างเข้ามาช่วย โทนสีผมที่ได้จะค่อนข้างมืดนะคะ ค่อนข้างเข้มจัดเลย ก็เลยต้องใช้สีออกบรอนซ์สว่างเนี่ยมาผสมเป็นตัวที่ทำให้พื้นผมเนี่ยยกระดับขึ้นมา ให้ได้สีน้ำตาล แล้วก็ยังเป็นน้ำตาลที่ไม่มืดจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้สีออกบรอนซ์สว่างโทนสว่างผสม บอกเลยว่าจะเป็นสีที่มืดมากนะคะ พอเอาน้ำเงินกับแดงเอาไปฆ่ากันแล้วจะออกมาเข้มเข้มเกินนะคะ เราจะลงแบบช่อบางๆนะคะ วันนี้เป้จะลงแบบช่อบางมากให้ฉ่ำๆเลย เพราะว่าจะได้ฆ่าแดงให้ตายนะคะ ถ้างั้นถ้าเกิดเราลงน้อยมันจะฆ่าไม่ได้ทั่วทุกเส้นนะคะ ลงแบบนี้ให้ทั่วทั้งหัวเลย อย่าลืมเว้นโคนไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าตรงโคนนี้คือบริเวณที่เป็นผมบริสุทธิ์ผมดำไม่มีเชื้อแดงเหมือนตรงปลายนะคะ ลงแล้วก็เว้นโคนเสร็จแล้ว เป้จะห่อแรปแบบนี้จะอบไอน้ำหรือไม่อบก็ได้ กรณีที่ไม่อบไอน้ำเป้พักผมไว้ 35 นาทีเลยนะคะ แต่ถ้าอบไอน้ำก็ 20 นาทีพอนะ แล้วเราก็จะมาผสมสีเติมโคนนะคะ ทีนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เปลี่ยนไปเลยนะคะ สูตรดูตามนี้เลยนะคะทุกคน เราจะใช้ไฮตามกล่องเลยนะคะ ลงโคนนะคะ ไม่ได้ปรับค่าไฮใดๆนะคะ ใช้ไฮตามกล่อง แต่ว่าสีก็อยู่ในอัตราส่วนที่เป้ลงไว้เมื่อกี้นะคะ ลงโคนไปเลยนะคะ จะลงจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนอะไรก็ได้หมดเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเวลาที่ลงโคนเสร็จแล้วก็ต้องรูดนะคะ คลึงให้ทั่วเลย เพราะว่าสีตรงโคนจะได้เชื่อมต่อกับตรงบริเวณที่เราลงปลายไว้เมื่อกี้นะคะ จะได้ smooth เป็นเนื้อเดียวกันไม่มีรอยต่อนะคะ ลงไปเรื่อยๆเลย เราจะใช้อัตราส่วนที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลย เพราะว่าตรงโคนเป็นผมดำธรรมชาติ แต่ตรงปลายที่เราลงเมื่อกี้คือเป็นผมที่ติดแดงจัดมากนะคะ ลงทั่วทั้งหัวเสร็จแล้วเป้จะพักผมลูกค้าไว้อีก 15 นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างทำทรีทเมนต์ค่ะ ออกมาเห็นไหมทุกคน ค่าแดงได้แบบ น้องบอกว่า โอ้โห หนูแบบไม่น่าเชื่อเลย คือหนูทำมาน่าจะ 4-5 รอบแล้ว พยายามหาสูตรตามในเน็ตอะไรเงี้ยค่ะ ออกมาก็คือยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็แดงอยู่ดีนะคะ มาเจอรอบนี้แค่ครั้งเดียว แล้วเราไม่ได้ฟอก ไม่ได้เคลียร์พื้นผมอะไรเลยเนาะ น้องก็อยากเล็มปลายด้วยนะคะทุกคน น้องอยากได้เป็นวูฟคัทข้างบนทุยๆ แล้วก็ข้างล่างก็แบบเอาความยาวออกไม่มากนะคะ อันนี้เป้ตัดตอนแรกคือฐานประมาณเนี้ยพอดี แต่ทีนี้พอตัดออกมาน้องบอกว่าเอาขึ้นอีกก็ได้ค่ะข้างล่าง สรุปคือเสียดายที่ทำไปเมื่อกี้ปลายข้างล่างถูกตัดออกหมดเลย ผมยังยาวอ่ะทุกคน แต่น้องบอกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็ยาวรู้อย่างนี้เป้ตัดตั้งแต่ก่อนทำสีดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ เสียดายอ่ะ เห็นไหมทุกคนการเปลี่ยนแปลง ทำแค่ครั้งเดียวลงสีครั้งเดียวก็ได้เลยนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ถ้าเจอเคสแบบนี้นะ ผมติดแดงจัดๆลองใช้สูตรที่เป้แนะนำดูนะคะ เป้ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามและรับชมคลิปเป้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เป้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ